เฮ้ย มารู้ช็อปร้านน่ารักน่ารักที่มีบริการรับเติม Robux กดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits map King Legacy และยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย สนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ Lemon Shop ร้านที่มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ด ทางร้านก็จะมีบริการกด game pass ใน map ต่างๆ เช่น map Blox Fruits map King Legacy กดเพชรใน map All Star และก็ยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย สนใจลิงก์ใต้คลิปเลย เฮ้ย ทำไมมีเนตรดีๆ ใช้เยอะจัง นี่เลยโลช็อป บริการสุ่มทุกเนตรแบบการันตี เริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาทเท่านั้น และยังมีบริการฟาร์มเวลตัวละคร ฟาร์มเนตร สัตว์หาง แล้วก็ rank กับบริการอื่นอีกเพียบ สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย เอาละฮะ ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเหล่าโจรสลัดที่กำลังตามล่าวันพีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผม TONMAI STUDIO กันอีกเช่นเคยนะฮะทุกคน คือ เกมนี้เนี่ยอัปเดตรายวันจริงๆนะทุกคนไม่รู้ว่าผู้พัฒนาเนี่ยขยันมาจากไหนนะฮะ เมื่อวานเพิ่งอัปเดตที่สี่ไปวันนี้อัปเดตที่ห้ามาอีกแล้วเนาะไม่ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะมีอัปเดตที่หกอีกหรือเปล่านะฮะ ก็เรามาดูกันดีกว่าเนาะทุกคนว่าอัปเดตที่ห้าเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ คลิปก็จะสั้นๆนิดนึงเนาะคืออัปเดตนี้เนี่ยเป็นอัปเดตของสโมเกอร์โดยแท้จริงเลยนะฮะทุกคนคือว่าอย่างแรกเลยเนี่ยมันเป็นเกาะใหม่ครับอ่าเกาะใหม่นี่เลยทุกคนเอ่อเกาะมันจะมีชื่อว่า Ice Island นะฮะทุกคนครับนี่เห็นไหมอ่าอยู่อ่าต่อจากเกาะลูฟี่เลยนะครับที่เพิ่งอัปเดตมาเมื่อวานสดๆร้อนๆวันนี้เนี่ยมาอีกแล้วฮะเกาะใหม่มาอีกแล้วอุ้ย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  มาลงน้ำไม่ได้นะโอเคน่าจะบั๊กละ <laughs> น่าจะขึ้นไม่ได้ละปล่อยตายเลยแล้วกันโอเคครับทุกคนและนี่เนี่ยก็คือหน้าตาของเกาะใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะพาบินชมสักหนึ่งรอบก็แล้วกันนะ นี่ฮะ มาเลยเฮ้ยทุกคนครับมันอยู่ข้างเกาะเกาะเริ่มต้นเลยนี่หว่าเออมันอยู่ข้างหน้ามันอยู่ข้างหน้าเลยดูดิ แบบว่าเกิดมาปุ๊บเห็นเลยนะครับ <laughs> อุ้ยหาง่ายมากเออไม่ต้องไปไหนไกลนะครับเกิดมาปุ๊บเจอเลยนะอัปเดตใหม่ นี่ครับแล้วก็มันจะมีบอสใหม่ด้วยนะทุกคนนี่เลยบอสสโมเกอร์ครับ อ่าถ้าเราตีบอสสโมเกอร์เนี่ยเราก็จะได้อาวุธหินไคโลของมันด้วยนะฮะทุกคนเออก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆแต่ว่าดูอาวุธมันดิ <laughs> เหมือนเอาแป๊บอะทุกคนเห็นแป๊บปะข้อต่อแป๊บเอามาต่อให้เป็นอาวุธอะครับ เออเหมือนเลยนะอ่าก็จะนี่นะครับมีบอสใหม่มีผลปีศาจใหม่ของสโมเกอร์ด้วยนะครับทุกคนครับอ่ามีผลควันนะครับที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่เนาะแล้วก็นี่ครับมี quest เนาะ quest ของนี่เลยของเกาะนี้ครับ เดี๋ยวดูจำนวนเงินหน่อยนะทุกคนว่าแต่ละ quest ได้ได้กี่บาทนะฮะ ปั๊บ คุยเลยครับปั๊บปั๊บ อันนี้นะครับ quest แรกอ่าได้ เก้าแสนห้าหมื่น เลยนะทุกคนอุ้ยอุ้ยได้ได้เยอะมากครับ เก้าแสนห้าหมื่น อันที่สองเนี่ยได้ quest ละหนึ่งล้านโอ้โหตีสโมเกอร์ได้ตัวละล้านหกเลยนะครับถ้าใครมีแบบว่ารับ quest ได้ห้าอันเนี่ยก็ โตโอ้โหสองตัวก็สามล้านกว่าแล้วครับเกือบสี่ล้าน โอ้ยรวยเลยอะฟาร์มบอสสโมเกอร์รวยเลยนะครับถ้าใครฟาร์มไหวเนาะ และที่ขาดไม่ได้เลยเนี่ยก็นี่เลยฮะทุกคนครับโค้ดใหม่นะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ใต้คอมเมนต์ก็แล้วกันนะทุกคนจะได้ก๊อปไปใส่กันแบบว่าง่ายๆนะฮะทุกคนครับอ่ะก็กด enter ไปแต่ว่าผมได้มาแล้วนะครับโค้ดนี้เนี่ยมันจะได้ทั้งหมดอยู่ที่ สองแสน เบลีนะฮะก่อนที่เราจะจากกันไปเราก็มาสรุปอัปเดตกันอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะทุกคนอย่างแรกเลยเนี่ยก็เป็นเกาะใหม่นะครับนี่เลยเป็นเกาะใหม่อย่างที่สองก็เป็นโค้ดใหม่ครับอ่าโค้ดใหม่แล้วก็อย่างที่สามนี่มีตัวรับ quest ใหม่นะครับที่ให้เงินโคตรจะเยอะแล้วก็อย่างที่สี่เป็นบอสใหม่ครับบอสสโมเกอร์ครับทุกคนแล้วก็อย่างที่ห้านะครับเป็นอาวุธของสโมเกอร์แล้วก็อย่างที่หกนะครับก็เป็นผลปีศาจของสโมเกอร์อีกเหมือนกันนะครับนั่นก็คือผลโลเกียที่เป็นผลควันนั่นเองเนาะโอเคครับทุกคนแล้วนี่เนี่ยก็คืออัปเดตทั้งหมดในอัปเดตที่ห้าเนาะถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย ไหนๆก็มาแล้วขอตีบอสอ่าสักทีหนึ่งก็แล้วกันนะ เบ้งเข้าไป โอ้โหมันสวนทันทีโคตรแรง โอ้ยตียากเอาเรื่องน่าจะต้องไปฝึกประสบการณ์อีกสักสิบปีค่อยมาตีมันนะฮะ โหดจัดเลยตัวนี้